อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับผมก็กลับมาพบกับรายการสุนทรียสนทนาการจัดการความรู้มหาวิทยาลัยฟาฏอนีครับผมก็วันนี้เราจะมาพูดคุยในหัวข้อของการจัดการเรียนการสอนที่ดีนะครับวันนี้เราจะอยู่กับอาจารย์วิไลวรรณกาเจนะครับเป็นอาจารย์นักวิชาการศึกษาของคณะศิลปศาสตร์และสังคมศาสตร์ครับผมขอให้ อาจารย์แนะนำตัวนิดนึงครับผม
ค่ะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
มุสลาม
ค่ะดิฉัน นางวิไลวรรณกาเจนะคะเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาภาษาอังกฤษคณะ ศิลปศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะ
อ่า ครับผมก็อาจารย์เป็นอาจารย์อยู่ที่สาขาภาษาอังกฤษนะครับของมหาวิทยาลัยของเรานะครับผมในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนที่ดีเพื่อให้บรรลุเป้าประสงค์ที่วางไว้นะครับผมตรงนี้อยากจะให้อาจารย์พูดถึงนิดนึงว่าเวลาอาจารย์ได้รับวิชารับผิดชอบสอนรายวิชาวิชาหนึ่งเนี่ยอาจารย์
ค่ะ
มีเป้าหมายอย่างไรเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นไปตามเป้าหมาย นะครับอือฮึ
ก่อนที่จะตอบคำถามในแต่ละรายวิชาก็คือขอบอกก่อนเลยว่า
อือฮึ
เจตนาของตัวเองทุกครั้งเลยเจตนาตัวเองเวลา
อืมอืมอืม
ที่ในการจัดการเรียนการสอนเนี่ย
ครับผม
เป้าหลักๆเลยมันจะอยู่ตรงที่ จะคิดว่า teaching is not telling
อ่าฮะ
การสอนไม่ใช่การบอก
ไม่ใช่มาบอก
teaching is coaching
เออ
แต่มันเป็นการ
แนะนำ
แนะนำ
เออ
การทำให้ดูการ หลายๆอย่างค่ะคือการโค้ชเนี่ยมันเป็นการดึงเอาศักยภาพของผู้เรียนเนี่ยออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์ด้วย
อือฮะ อือฮึ ของผู้เรียนอือฮึ
แล้วก็
อืม
เป้าหมายหลักๆเลยในการสอนของตัวเองก็คือ ให้ได้บัณฑิตที่สามารถนำความรู้ความสามารถเนี่ยไปพัฒนาประชาชาติ
อือฮึ
ดังนั้นวิชาหลักๆที่ตัวเองจับจะเป็นวิชาการแปล
อืม
พูดถึงการแปลก็คือภาษาเป็นเครื่องมือสำคัญประการหนึ่งของการดะวะห์ของการเผยแผ่อิสลาม
อืม
จะบอกเขาอย่างนี้เสมอเลยเพื่อให้เขาเห็นความสำคัญก่อน อย่างนักศึกษาบางคนเนี่ย เขาอาจจะรู้สึกแค่ว่าชอบภาษาอังกฤษ
อืมฮึ
แต่เขาไม่รู้หรอกว่าภาษามันเอาไปใช้ประโยชน์สำหรับงานศาสนายังไงสำหรับการดะวะห์ยังไง
อืม
เราจะอธิบายตรงนี้ให้เขาก่อน
อืม
ทุกคอร์สทุกจุดเริ่มต้นของคอร์สการแปลจะอธิบายตรงนี้ให้เขาเข้าใจก่อน เมื่อเขาเข้าใจธรรมชาติวิชาเข้าใจเป้าหมายของวิชา
อือฮึ
เขาจะรู้ว่าเขาต้อง จัด ระเบียบการเรียนรู้ของตัวเองอย่างไร แล้วเขาจะมีความสุขในการเรียนรู้ตรงนั้นนะคะ
อืม อือฮึ
ประการถัดไปก็คือเมื่อเรามา จัด วัตถุประสงค์การเรียนรู้ตาม
อืม
คำอธิบายรายวิชาเนี่ยนะคะก็มาดูซิว่าในแต่ละวัตถุประสงค์เนี่ยเราจะจัดกิจกรรมอะไรเพื่อให้เขาบรรลุวัตถุประสงค์นั้น
อืม อืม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 ครับผม
ดังนั้นในรายวิชาของตัวเองจะไม่ค่อยเน้นการสอบข้อเขียนแต่เน้นการปฏิบัติและ
อืม อืม
เน้นการเรียนรู้แบบร่วมมือเป็นหลัก collaborative learning เพราะตรงกระบวนการเรียนรู้แบบร่วมมือตรงนี้จะทำให้ผู้เรียนมีความเป็น active learner มากกว่า
อืม
เขาจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันมากกว่า เขาจะสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ของความเป็นพี่น้องในชั้นเรียนการช่วยเหลือกันตรงนั้นได้มากกว่า
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญเลยที่ค้นพบก็คือ คนเก่งดึงคนอ่อนได้
อ่าเพื่อนช่วยเพื่อนนะ
เขา เพื่อนช่วยเพื่อนได้เป็นอย่างดีแล้วก็มันเห็นผลมากๆเลยจาก บางคนเนี่ยนะคะ บางคนเนี่ยจากตอนที่เรียนการแปลคอร์สที่หนึ่งเนี่ย ทักษะเขาเป็นศูนย์เลยจริงๆ แปลอะไรก็ไม่รู้
เออเออเออ
<laughs> เออ
ในคนละเรื่องเลยคนละความหมายกันเลย
แต่ คนละเรื่อง ใช่พอผ่านหนึ่งเทอมตรงนั้นเนี่ยแล้วเราไปดูผลลัพธ์จาก ข้อสอบ final ก็ดีจากindividual project ที่นักศึกษาต้องทำโปรเจกต์การแปลเป็นของตัวเองเราเมื่อเราเอามาเปรียบเทียบดูเราจะเห็นพัฒนาการของเขาผู้เรียนแต่ละคนมีพัฒนาการไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับว่าคุณมีทุนในตัวเองเท่าไหร่แต่ก็จะบอกเขาเสมอเลยว่า
อืม อืมอืม
คุณทำสำเร็จแล้วนะ
อืม
เพราะคุณมีพัฒนาการอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น
อ่า คนอื่น
เปรียบเทียบกับจุดตั้งต้นของตัวเองณวันแรกกับวันนี้คุณพัฒนามาได้แค่ไหน
อืม
ถ้ารู้สึกว่าพอใจนั่นแหละแสดงว่าคุณทำสำเร็จแล้ว
อืม อืม
ก็จะกระตุ้นเขาให้กำลังใจเขา
อืมนี่ผมชอบมากเลยตรงที่ว่าคุณทำสำเร็จแล้วสมมติว่า
ค่ะ อืม
ถ้ามีการพัฒนาคือว่าคุณทำสำเร็จมันเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักศึกษาที่จะเรียนรู้ต่อว่าเออฉันทำได้ฉันทำได้เออนะครับผม
ใช่ ฉันทำได้ใช่ บางคนเนี่ย
ตรงนี้
อัลฮัมดุลิลละห์มากๆเลยนะคะคือเราต้องยอมรับว่านักศึกษาเราส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ชำนาญภาษาไทยเลย ในขณะที่นักศึกษาเอกภาษาอังกฤษหลายคนเนี่ยเขาเก่งภาษาอังกฤษมากกว่าภาษาไทยอีก
อืม <laughs> เออ
พอมาเจอคอร์สการแปลเขาบอกว่าอย่างบางคนบอกอาจารย์ครับผมอยากจะกลับไปเรียนภาษาไทยใหม่จังเลยอะไรเงี้ยแต่ที่น่าชื่นชมมากๆก็คือ คอร์สที่หนึ่งอย่างที่บอก แปลไม่ได้เรื่องเลยแต่พอผ่านคอร์สสองคอร์สสามเขาจบคอร์สสาม
อืม
ด้วยทักษะภาษาไทยที่พัฒนาขึ้นอย่างมากมาย
อืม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 
แล้วก็บางคนก็คือสามารถเอาความรู้ไปประกอบอาชีพนั่นคือเป้าหมายหลักของตัวเองเลยทุก
อืม
ครั้งแรกที่เข้ามาพบนักศึกษาแล้วก็บอกนักศึกษาว่า วิชาการแปลเนี่ยมันเป็นวิชาเลี้ยงชีพคุณได้นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งมุสลิมะ
อืม
คุณทำงานอยู่กับบ้านได้เลย
ใช่ใช่
คุณเอาไปทำมาหาเลี้ยงชีพดังนั้นครูจะสอนคุณเพื่อให้คุณเอาไปประกอบอาชีพได้แล้วคุณเอาความรู้ที่ครูให้ไปต่อยอดเอาไป
อืม อืม
ดังนั้นจากแนวคิดตรงนี้ค่ะมันก็เลยพยายามสร้างกระบวนการเรียนรู้หรือกิจกรรมการเรียนรู้
อืม
ที่จะทำให้เขาใช้ได้จริง
อืม
จะบอกเขาเลยว่า คือจะสอนทฤษฎีแค่คอร์สหนึ่งแต่คอร์สสองคอร์สสามเนี่ยเน้นการปฏิบัติ
อืม ปฏิบัติทักษะตรงนี้
ใช่และจากปฏิบัติตรงนั้นนะคะจะเป็นการให้เขาเอาเครื่องมือทั้งที่เป็นในโลกออนไลน์หรือที่เป็นจากตำราหรือจากหนังสือจากดิกชันนารีเล่นเองเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะเนี่ยนักศึกษาส่วนใหญ่ เขาแสดงให้เห็นเลยว่าเขามีกระบวนการในการ สืบค้นข้อมูล
อืม
เพื่อที่จะให้ได้ บทแปลที่ดีที่สุดมาได้อย่างไรนะคะอันนี้จะเป็นตัวอย่างเล่มหนึ่งอันนี้หลังจากที่ให้นักศึกษาทำโปรเจกต์แปล
อ่าเนี่ย อ่าฮะครับผม อืมนี่นะครับ
เลือกบทแปล
อันนี้เป็นผลงานของนักศึกษาหมดเลย
ตัวเล่มนี้จะเป็นเล่มรายงานซึ่งจากเล่มรายงานเนี่ยจะเห็นว่าอาจารย์จะเขียนว่า
อื ม
มันไม่ใช่แค่รายงานเลยนะเล่มนี้แต่มันคือ
อือฮึ
teaching material เล่มหนึ่งได้เลย
โอ้โหเป็นเนาะเป็น อืม
คือตอนที่วางโปรเจกต์ให้นักศึกษาเนี่ยจะคิดบนพื้นฐาน2ประการก็คือ1เป็นโปรเจกต์การเรียนรู้ที่นักศึกษาสามารถ พัฒนาศักยภาพการเรียนรู้เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ในแต่ละข้อของรายวิชาได้แล้วก็2โปรเจกต์นั้นจะต้องได้ใช้ creativity ของตัวนักศึกษาเองด้วย
อืม
ดังนั้นเขาก็เลยมีความสุขในการทำ
ใช่ ผมดูแล้วเนี่ยการแปลอย่างตัวนี้เนี่ยแบบ
อย่างตัว
มันไม่ใช่แค่เข้าไปนั่งแปลบทความเฉยๆแต่มันสามารถที่จะเอามาแปลแล้วให้คนที่ไม่รู้ภาษาไทยอ่ะ
ไม่ใช่ ค่ะ
คนที่ไม่รู้ภาษาไทยเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ความหมายของภาษาไทยตัวนี้ได้ด้วย
ใช่
นะครับผมตรงนี้มันไม่ใช่แค่ในห้องสี่เหลี่ยมแต่เขาสามารถที่จะนำบทความที่เขาเรียนแล้วก็มาแปลบทความอย่างอื่นให้คนอื่นได้เข้าใจมากขึ้น นะครับจากผลงานที่อาจารย์ให้ดูของนักศึกษาทำประทับใจนะครับผมตรงนี้เนี่ยอย่างอาจารย์สอนการแปลเนี่ย
ค่ะ
โอเคครับผมได้เป็นไปตามวัตถุประสงค์เป็นเป้าหมายที่อาจารย์ได้วางไว้ว่าโอเคนักศึกษาต้องจบคอร์สแล้วต้องเป็นไปตามที่ได้วางไว้ยังไงนะครับผม
ค่ะ
อยากจะรู้กระบวนการวิธีการสอนของอาจารย์ที่จะนำไปสู่เป้าหมายว่าอาจารย์มีกระบวนการสอนอย่างไรเพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมายที่อาจารย์ได้วางไว้ มีแผนยังไงกระบวนการสอนวิธีการอย่างไร
อืม
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในห้องเรียนเนี่ยจะเน้นเป็นกิจกรรมการเรียนรู้แบบ collaborative learning อย่างที่บอก
อืม อืม
โดยส่วนตัวตัวเองจะชอบใช้เทคนิค think pair share
ลิงก์เพจ
แล้วก็ think pair share ก็คือเริ่ม think pair share คือเริ่มจาก ทำคนเดียว
อืม
จากงานเดี่ยว แล้วเอางานเดี่ยวนั้นไปรวมกันเป็นงานกลุ่ม แล้วก็เป็นงานคู่ แล้วก็นั่งดูกันสิคะ
เป็น partner นะ
มานั่งตรวจงาน edit งานกัน แล้วจากงานคู่นั้น ก็เอาผลงานคู่เนี่ยไปเป็นงานกลุ่มอีกทีหนึ่ง
อืมไปแชร์กันภายในกลุ่ม
มาแชร์กันอีกปุ๊บเขาก็จะเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันว่าทำไมบทแปลนี้ดีกว่าทำไมใช้คำนี้ดีกว่า
อืม อืม อ่า อื
ทำไมใช้คำนี้ไม่ได้
ม
ตรงเนี้ยค่ะ
ใช่มันจะมองเห็นภาพกว้าง
ที่นักศึกษาสะท้อนออกมาในการประเมินบอกว่าเขาได้เรียนรู้อะไรเยอะมากเลย
อื
และที่สำคัญตัวเองไม่เคยคิดว่า
ม
teacher is the best
อืม
จะบอกเขาเสมอเลยว่าในห้องเรียน เราเท่าเทียมกัน
อืม
You are learner, I am also learner
อืม
ครูก็เป็นนักเรียน ครูก็เรียนรู้จากคุณคุณก็เรียนรู้จากครู
ใช่เรียนรู้อ่า
เราเรียนรู้กันและกัน
อ่า
บ่อยครั้งที่เราค้นพบว่า นักศึกษาเขามีบทแปลที่นำเสนอได้ดีกว่า เราก็จะบอกเขาเลยว่า คือให้กำลังใจเขาเลย
อืมอืม
มาชาอัลลอฮ์ คุณทำได้ดีมาก ทำไมมันถึงได้ดีกว่า เราจะกระตุ้นให้เขา คิดวิเคราะห์อยู่ตลอดเวลา และจะให้เขานำเสนอด้วยเหตุและผล เขาก็เลยชอบตรงนี้
อืม
ชอบที่จะอ๋อ คือ ในกระบวนการเรียนรู้ตรงนี้ ในกระบวนการจัดกิจกรรมตรงนี้ต้องพยายามฝึกให้นักศึกษาเนี่ย คิดให้มากด้วยแล้วก็นำเสนอความคิดอย่างมีเหตุผล
อืม
กระชับ
อืมเนาะ
เชิงบวก ให้เขาคิดบวกอยู่ตลอดเวลาด้วยค่ะ
อืม อืมอืม ผมชอบวิธีการจังเลยครับอาจารย์ที่ทำคนเดียวไปก่อนนะครับ
ทำคนเดียวก่อน
เขาอาจจะยังมองไม่เห็นจุดบกพร่อง
ถูกค่ะ
ใช่เขาอาจจะมองแต่ข้อดีพอเขาไปแชร์กับเพื่อนสองคนต่างคนต่างเห็นของข้อเสียของกันและกันละ
ใช่ ใช่
อันนั้นก็แค่ยังวงแคบอยู่แต่ก็มองเห็นบ้างและยอมรับความคิดเห็นที่ต่าง
ใช่ ใช่ใช่
พอหลังจากนั้นไปที่กลุ่มต่อปุ๊บมันเหมือนเปรียบเสมือนว่าออกจากโลกความเป็นจริงเราไปเจอสังคมใหญ่ๆที่ว่า
ใช่
เอ้ยเขามองฉันแบบนี้นะคนนี้มองเราแบบนี้นะให้เรามีข้อดีอย่างนี้นะคนนี้มีข้อดีอย่างนี้นะ แล้วมาแชร์ร่วมกันแล้วก็มาปรับปรุงให้ได้ข้อที่ดีที่สุดตรงนี้ถือว่าอัลฮัมดุลิลละห์มากๆในการจัดการเรียนการสอนนะครับผมก็
ใช่ แล้วก็ในอีกกระบวนการหนึ่งที่มัน converse ก็คือ share pair solo ก็คือ มองกลับ
อือฮึ
เริ่มจากงานกลุ่ม คือวิเคราะห์ คิดวิเคราะห์ร่วมกันทั้งห้อง
ครับผม
จากทั้งห้องนั้นเราก็จะให้อาจจะ ให้งานไปหนึ่งชิ้นที่มีลักษณะใกล้เคียงกัน จากที่ทั้งห้องเขาร่วมกันทำ
อืม
ก็ไปเป็นงานเดี่ยวงานคู่
อื
เขาก็เกิดการเรียนรู้ในงานคู่นั้นสุดท้ายให้กลายเป็นงานเดี่ยว
อืมกลับมาอีก
กลับมาอีก
อืม
คือทดลองใช้สองเทคนิคนี้แล้วพบว่ามันได้ผลมากๆนักศึกษาก็พอใจมากๆด้วย
อืมอัลฮัมดุลิลละห์ครับ เออจากที่ผมมองนี่สนุกน่าจะสนุกถ้าเป็นแบบนี้สนุกใช่เด็กจะไม่เบื่อเลยครับผมก็
สนุก
สำหรับเทคนิคของอาจารย์ที่อาจารย์ได้พูดไปแล้วก็เป้าประสงค์ที่อาจารย์ที่คิดว่าน่าจะให้กับนักศึกษาได้เต็มศักยภาพเนี่ยตรงนี้เนี่ยอยากให้อาจารย์ฝากถึงท่านผู้ชมนะครับว่าการที่จะเป็น ผู้ที่จัดการเรียนการสอนได้ดีนั้นน่ะควรจะปฏิบัติอย่างไรให้กับนักศึกษาของเรามีความเชื่อถือว่าเฮ้ยอาจารย์คนนี้สอนดีสอนเก่งหรือ เป็นคนที่จัดการเรียนการสอนได้ดีให้กับนักศึกษาตรงนี้ฝากให้กับอาจารย์ท่านอื่นๆไปปรับปรุงใช้ได้ นะครับ
อืม คืออาจารย์แต่ละท่านก็มีเทคนิคแตกต่างกันไปนะคะแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ย
อืม
ที่ตัวเองพบว่ามันได้ผลคือหนึ่ง trust การยอมรับในตัวผู้เรียนการไว้เนื้อการไว้ใจไว้เนื้อเชื่อใจในผู้เรียน
อืม อืม
เราต้องคิดว่า
อืมอืม
ผู้เรียนเนี่ยมาไม่เท่ากันอยู่แล้ว ก็คือ ถ้าเราสามารถดึง creativity ความคิดสร้างสรรค์ของผู้เรียนออกมาได้ดึง individual ability ความสามารถส่วนตัวของผู้เรียนแต่ละคนออกมาได้เนี่ย ห้องเรียนน่ะมันจะกลายเป็นชุมชนการเรียนรู้ที่มีความสุข
อืมอืมใช่ใช่ใช่
สนุกมากๆแล้วเขาจะไม่ได้รู้สึกว่าวันนี้ต้องไปนั่งเปิดตำรานะ
อืม
เขาจะรู้สึกว่าเอ้ยมันได้เวลาที่จะต้องไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอีกแล้ว
อ่าใช่ไม่ใช่แค่เป็นผู้รับอย่างเดียว
ไม่ใช่เป็นผู้รับอย่างเดียวแล้วก็เราก็
อืมใช่
ไม่ได้ทำตัวว่าเป็นผู้ให้ยัดยัดยัดอย่างเดียวอืม
อืมอืมเนี่ยครับผมก็นั่นคือกระบวนการอย่างหนึ่งนะครับที่จะใช้ในการจัดการเรียนการสอนที่ดีได้นะครับผมก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับอาจารย์วิไลวรรณนะครับผมที่สละเวลามาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการจัดการเรียนการสอนที่ดีนะครับหวังว่าโอกาสหน้าอินชาอัลลอฮ์เราจะมีโอกาสมาพูดคุยอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าญะซากิลละห์นะครับผมขอให้อัลลอฮ์ตอบแทนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็คงจะหมดเวลาลงแล้วสำหรับเราสองคนก็ต้องขอพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งครับผมก็วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะ
อืม
So I challenge you to sincerely pray 5 times a day for 30 days.
บะเราะกาตุฮ์
Inshallah, this will be the way for better days. The challenge is for everybody. Brother, everything's gonna be alright. Put your faith in your Lord now. He's the one who can help out. I promise. Wallahi.